ตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์แบบมีช่องหยอด รหัส อี เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่ สามสิบห้า เซนค่ะ ลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซน ส่วนสูงอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ โครงสร้างทำด้วยเหล็กคุณภาพ เพิ่มความทนทาน ด้วยการเคลือบสีป้องกันสนิมและการผุกร่อนนะคะ มีช่องหยอดด้านหน้านะคะ ขนาดกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะคะ สูงอยู่ที่ สิบ มิลค่ะ ง่ายต่อการเก็บเงินสดหรือเอกสารสำคัญต่างๆนะคะ ตู้เซฟนี้เหมาะกับการใช้งานแคชเชียร์ ร้านอาหาร ออฟฟิศ ที่พักและโรงแรม หรือเป็นตู้รับบริจาค ตู้ออมเงินจ้า สามารถตั้งรหัสได้เอง สามถึงแปด หลักนะคะ หน้าจอแสดงผล แอล อี ดี ตัวเลขชัดเจนนะคะ เรามีกุญแจฉุกเฉินในกรณีที่ลืมรหัส หรือต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ พื้นภายในตู้ บุด้วยพรมสีเทาเพื่อลดการกระแทกนะคะ เรามีแบตเตอรี่ได้สี่ก้อนนะคะ ตู้เซฟสามารถยึดกับพื้นหรือผนังได้นะคะ เราจะมีตำแหน่งในการยึดให้นะคะ ทั้งด้าน หลังตู้นะคะ แล้วก็ด้าน ล่างตู้นะคะ อุปกรณ์จะอยู่ข้างในตู้ค่ะ อุปกรณ์การยึด มีระบบล็อกอัตโนมัติในกรณีที่กดรหัสผิดสามครั้งนะคะ ตู้เซฟนี้ใช้ถ่านอัลคาไลน์ทั้งหมดสี่ก้อนค่ะ ตั้งรหัสนะคะ กด สามถึงแปด หลักและตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจ้า สั่งซื้อตู้เซฟอิเล็กทรอนิกส์แบบมีช่องหยอดรหัส อี เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยจ้า